ดับเบิลความหวานกับ KBS
เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบสวยๆ ที่ต้องใช้ทั้งความพยายามแล้วก็ความใจเย็นสุดๆเลยค่ะ วันนี้โบมีเมนูของหวานที่ทำจากสตรอเบอรี่มาฝากกันด้วยค่ะ เห็นขนมปังนึ่งแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องทานคู่กับสังขยาค่ะ และสังขยาที่เราจะทำในวันนี้ก็คือสังขยาสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นสตรอเบอรี่กันก่อนค่ะ ก็นำกะทิกับสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เทส่วนผสมลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ จากนั้นนะคะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับสังขยาของเราค่ะ จากนั้นใส่เกลือนิดเดียว และก็ตามด้วยไข่แดงค่ะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มความหวานกันด้วยน้ำตาลที่สกัดจากอ้อยธรรมชาติถุงนี้ค่ะ แถมยังให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลทั่วไปถึงสองเท่า เวลาใส่ก็ใช้แค่ครึ่งหนึ่งจากสูตรปกติค่ะ แค่นี้เราก็ได้ความหวานแล้วล่ะค่ะ จากนั้นตั้งไฟกวนให้ข้นค่ะ เราจะกวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้เนื้อสังขยาของเราเนียนค่ะ หวานอร่อยถูกใจโบมากๆเลยค่ะ แล้วอย่าลืมลองเอาสูตรสังขยาสตรอเบอรี่นี้ไปทำทานกันนะคะ